ต้องเดินบ้างครับทางด้านของเพชรนานา
เอาไปแล้วครับโอ้โห
เห็นมวยลำปางครับ19กับ28ครับ168 175ลงตัวที่62
ครับฤทธิชัยลูกเจ้าแม่ไซทองครับ วันนี้เจนใหม่ครับก็เป็นทางด้านของเพชรนานาเกียรติชัชนันท์ครับ
เป็นนายตำรวจไปแล้วนะครับได้ดีจาก
โอ้ หมัดยาวดีจริงๆครับต้องดึงให้พ้นนะครับเพชรนานา
มาประเภทโรเล็กเหมือนกันครับตาปลื้อๆต่อครับกับเด็ดมวยเดือดครับ ไม่มีใครยอมใครเอาครับ ประเภทคนไม่ยอมคนอยู่แล้วครับบนเวที
เริ่มจะฟันศอกแล้วก็หมุนเลยครับเพชรนานาครับมาแบบพลิ้วครับ
ทั้งหมัดทั้งศอกในกะทิ้งอย่างเดียวครับนี่ครับ
โอ้โหดูครับวันนี้กามาฟันอย่างเดียวเลยครับเวียสนาเรือย แต่เพชรนานาเนี่ยใส่ความรวดเร็วคล่องแคล่วครับดูครับออกซ้ายออกขวา โอ้โหระวังครับระวังครับศอกของเวียสนาเรือย เวลาแกโถมฟันนี่โถมทิ้งทั้งตัวนะครับ
กะเอาตูมเดียวแล้วเดินหันหลังเข้ามุมเลยครับถ้าโดนนะครับ
โอ้ย
ต้องเดินบ้างครับทางด้านของเพชรนานา
เอาไปแล้วครับโอ้โห เจอแข้งขวาครับ
โอ้ โหนี่ครับจั่วไปจั่วมาแม่ตีลังกาใช่เลยครับเพชรนานา
โอ้พลาดครั้งเดียวไปเลยครับ
โอ้ โหนี่ครับไปจั่วลมเยอะจังหวะ เดี๋ยวดูอีกทีครับ ไปเร่งไปเร่งไปเร่งครับแล้วพอวืดมัน จุกครับจุกครับแบบนี้ครับ ขอโทษเพื่อนแล้วครับ
นี่ครับโอ้โหแรกๆนี่ยังฟันมันเลยครับ นี่เลยครับโอ้โห
คงจะไม่ได้เกรงจังหวะจะทิ้งขวาครับแข้งมันเข้าไปชายโครงก่อนครับ เสียดจี๊ดเลยครับโอ้โหหันหลังให้เลยครับ โอ้โหเต็มเต็มตีนเตี่ยแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้โหหันฟับเลยครับไม่ใช่งอนนะครับโดนแข้งครับ
นี่ครับฟันยงฟันยานี่ทิ้งเลยครับไม่เอาแล้วครับ
แม่แข้งเดียวรู้เรื่องไม่ครับแม่ไปปรับปรุงท่าตีลังกาหน่อยครับ
นี่ครับโอ้โหแรกๆนี่ยังฟันมันเลยครับ นี่เลยครับโอ้โห
คงจะไม่ได้เกรงจังหวะจะทิ้งขวาครับแข้งมันเข้าไปชายโครงก่อนครับ เสียดจี๊ดเลยครับโอ้โหหันหลังให้เลยครับ โอ้โหเต็มเต็มตีนเตี่ยแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้โหหันฟับเลยครับไม่ใช่งอนนะครับโดนแข้งครับ
นี่ครับฟันยงฟันยานี่ทิ้งเลยครับไม่เอาแล้วครับ
แม่แข้งเดียวรู้เรื่องไม่ครับแม่ไปปรับปรุงท่าตีลังกาหน่อยครับ
เพชรนานาเกียรติชัชนันเอาชนะเวียสนาเรือไปได้